อ่ะนี่โต๊ะทำงานของเดียนะครับ ส่วนนั่นโต๊ะทำงานของคุณกิตเจ้านายของเรา
คุณกิตนี่เข้าออฟฟิศทุกวันไหมคะพี่เค
ก็ ไม่ทุกวันแล้วนะบางทีก็ต้องไปตรวจตามสาขาก่อนนะถึงจะเข้ามาในออฟฟิศ
นี่ร้านอาหารของเขานี่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืมใช่เลย ก็ถ้าเดียสงสัยอะไรถามพี่ได้ตลอดเวลานะ
โอเคค่ะพี่เค
งั้นพี่ขอตัวก่อน
ขอบคุณมากนะคะ คุณกิตยังไม่เข้า มีอะไรฝากฉันไว้ได้ ฉันเป็นเลขาใหม่ของคุณกิต อ้าววัด นี่เธอทำงานที่นี่ด้วยเหรอ
เดียคุณเจอคุณกิตหรือยัง คุณกิตเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เดียครับนี่คุณกิต คุณกิตครับคุณเดียครับที่จะมาทำงานแทนคุณส้ม
ขอบใจมากเคคุณไปทำงานเถอะ
คุณกิต แหม เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ตั้งแต่สมัยตอนที่ ยังเรียนไม่จบเลยอะ
ครับ
เดียว่า เรามาคุยกันเรื่องความหลังกันดีกว่าค่ะ
น่ากินจังเลยลูก
ทานเยอะๆนะคะ กิจกลับมาแล้ว
แม่ครับนกนี่เพื่อนของผมจะมาทานข้าวเย็นกับเราวันนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีจ้ะนก เดียนะคะ
นี่เดียเขาเป็นเพื่อนเก่าผมสมัยเรียนนะครับแม่
เพื่อนเก่าที่ไหนกันคะกีด เราสองคนเคยเป็นแฟนกันค่ะ เราสองคนเนี่ยรักกันมากเลยนะคะ แต่พอมีปัญหาไม่เข้าใจกันก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนเพิ่งมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ กิต ทานผักถั่วงอกนี้ไหม นี่ค่ะ
เนี่ย
ทานเยอะๆนะ
ครับ
นกนี่ไม่รู้อะไรเลยเนาะ ของโปรดกิจเนี่ย ต้องขาหมูนี่ต่างหาก ใช่ไหมคะกิจ เดียจำได้ค่ะ
นี่หนูเดีย พอเหอะนะ เมื่อก่อนตอนกิจเขาเด็กๆอ่ะ เขาไม่ชอบกินผัก แต่ตอนเนี้ย เขายอมกินผักแล้วเพราะเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์ แล้วหนูยังจะให้เขากลับไปกินของที่ไร้ประโยชน์อีกเหรอ
แม่ครับ เราทานข้าวกันต่อดีกว่านะครับ
ไม่อะ แม่จะขึ้นข้างบนแล้ว
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
กิตคะ เรื่องที่นกจะไปทำบุญต่างจังหวัดกับแม่เนี่ย กิตติดอะไรไหม
ก็ไม่เห็นติดอะไรนี่ เราก็ไปตามโปรแกรมนั้นเลย
ไม่ได้นะคะ เดียลืมแจ้งคุณไปเลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้คุณประสงค์จะเข้ามาคุยเรื่องแฟรนไชส์ร้านอาหารค่ะ
คุณเลื่อนให้ผมทันไหมครับเดีย
ไม่เป็นไรค่ะ นกไปกับแม่เองได้ แค่คืนเดียวเอง คุณทำงานเถอะค่ะ
ผมขอโทษนะครับนก ผมฝากดูแลแม่ด้วยนะ
ค่ะกิต คุณไม่ต้องห่วงนะคะ
กิตคะมาทำงานแต่เช้าเลยนะ
ใช่ครับ วันนี้คุณประสงค์จะเข้ามาไม่ใช่เหรอครับ ผมก็เลยกล่าวว่ามาเตรียมรายละเอียดไว้ก่อน
กิจนี่ขยันจังเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะ เราสองคน ไม่น่าเข้าใจผิดกันเลยเนาะ ไม่งั้น ป่านนี้เดียคงได้ทำงานอยู่ข้างกิจแบบว่า
ตอนนี้คุณก็มาทำงานใกล้ผมแล้วไม่ใช่เหรอครับเดีย
กิจคะ วันนี้เมียกิจไม่กลับบ้านอะ เดียอยากให้กิจ พาเดียไปทานอะไรอร่อยๆในที่โรแมนติกได้ไหมคะ
ได้สิครับ แต่ขอให้ผมเนี่ยทำงานให้เสร็จก่อน ผมมีอีกที่นึงด้วยนะที่อยากจะพาคุณไป
ได้ค่ะกิจ จะพาเดียไปที่ไหนก็ได้นะ เดียยอมทุกอย่างเลยอะ
ครับเดีย
กิจพาเดียมาที่ร้านนี้ทำไมอะคะ
เดียจำร้านนี้ได้ไหม
วัด มาทำอะไรที่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่า มาทำงานพิเศษอะ
ใช่ครับ ช่วงนี้วัดมหารายได้พิเศษอ่ะเพราะพ่อของวัดไม่สบาย
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวเดียไปก่อนนะพอดีนัดเพื่อนไว้อะ
แฟนเหรอพี่วัด อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวเขาก็เข้าใจความจำเป็นของพี่เอง
วันนั้นเป็นวันที่ผมได้เจอกับเดียครั้งสุดท้าย และผมก็ได้เจอกับนก ผู้หญิงที่ช่วยเหลือผมทุกอย่าง
แหมกี ตอนนั้นน่ะเดียยังเด็กอะค่ะความคิดอาจจะยังเด็ก เราเข้าไปข้างในกันเถอะนะคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่นะ
ไม่ได้กินร้านนี้หรอคะ นี่มันอะไรกันอีกคะกิจนี่มันร้านอาหารตามสั่งนี่คะกิจ
ใช่ครับ หลังจากที่คุณทิ้งผมไปเนี่ย ผมก็มาทำงานกับนกที่นี่ และผมก็เรียนไปด้วย เพราะว่านกเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่
และกิจจะมาเล่าให้เดียฟังทำไมคะ เดียไม่ได้อยากรู้สักหน่อย
ผมว่าเดียน่าจะรู้นะ เพราะกว่าที่ผมจะมีวันนี้ได้ ผมกับนกสู้มาตลอด ล้มลุกคลุกคลานมามากมาย จนมีร้านอาหารมากมายในวันนี้ แล้วก็มีแฟรนไชส์ทั่วทั้งประเทศ
เดียรู้ทุกอย่างแล้วค่ะ ขอโทษที่ผ่านมานะคะกิจ ยกโทษให้เดียนะ
ผมไม่เคยโกรธเดียเลยนะ แต่ถ้าจะให้ผมทรยศผู้หญิงดีๆอย่างนกเนี่ย ผมทำไม่ได้หรอก
ขอบคุณมากนะกิจ ที่เป็นคู่ชีวิตที่ดีที่สุดของนก
ถ้าผมไม่ได้นก ชีวิตของผมอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนตอนนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วเดียเป็นยังไงบ้างคะ
พี่เสียใจนะเดีย ที่เราจะไม่ได้ทำงานด้วยกันอีกเนี่ย
คิดว่าฉันอยากจะทำมากนักเหรอที่เนี่ยเจ้าของโง่ๆแบบเนี้ย ฉันลาดีกว่า